ดีครับตำโอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ งานด่วน นี่คือการ ก่อนส่งครับ อันนี้แผงปุ่มกดหน้าชั้นนะครับ อันนี้ ตู้ control step C7000 เรามาลองเรียกดูตอนนี้ลิฟต์อยู่ชั้นหนึ่งเราจะเรียกขึ้นไป2 3 4 5 6ครับ4 5 6มอเตอร์ทำงานนะครับ อันนี้กล่องหลังคาครับประตูเปิด ประตูเปิดนะครับ อันนี้ประตูจะปิด ลิฟต์ขึ้นชั้นสองอันนี้คือแผง COP แผงปุ่มกดในตู้นะครับ นี้ลิฟต์ขึ้นมาชั้นสามนะครับผมเรียกไปชั้นสามครับ ลิฟต์จอดประตูเปิด โอเคบ๊ายบายครับ